แข่งกินกับพี่น้ำตาล โอเคค่ะ
อ่ะ
ครับ
ซีรีส์เรา
ครับ
เรื่องอะไรนะคะ
ชื่อเรื่องว่า
สำหรับปีนี้นะครับ 2024 ของเราก็คือ The Trainee ครับผมเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับ Friendship นะครับ ก็มีออฟที่เป็นผู้ช่วยผู้กำกับ แล้วจะมีแก๊งเพื่อนเพื่อนอีก 5 คนของกันเนี่ยที่เป็นเด็กฝึกงานครับ แล้วเขาก็จะมาฝึกงานที่ Production House ที่ออฟทำงานอยู่
อ่า
เรื่องราวก็จะเกิดขึ้นจากตรงนั้นครับ
ใช่
อ่ะของคุณกันนะครับ
ของการล่ะคะ
ของกันเนี่ยก็เป็นคนที่ <clears throat> ปีสามที่เราต้องฝึกงานแล้วเราก็ไม่รู้เลยว่าเราจะไปฝึกที่ไหนเพราะเราอยู่บ้านเราบ้านเราเนี่ยเป็นร้านเครื่องปริ้นเอกสารเป็นครอบครัวคนจีนแล้วเราก็มีวันหนึ่งเนี่ยเราก็ ไปเหมือนไปตามเพื่อนแล้วเราก็เพื่อนเราก็อยู่ดีเราก็โดนเข้าไปสัมภาษณ์งานที่บริษัทนี้แล้วเราก็ได้ขึ้นมาซึ่งมันก็ไม่ใช่สายงานที่เราชอบเราก็ไม่รู้เหมือนกันอะไรเงี้ยเราก็ได้เข้าไปแล้วก็ไปเจอรุ่นพี่คนนี้ที่เป็นแบบว่ารุ่นพี่ที่ต้องฝึกงานให้เราอะไรเงี้ย
แล้วจะเป็นความแบบว่าสนุกจิ้นฟิน แค่ไหนเอ่ย
ก็ผมว่ามันจะมีความ comedy ครับ แล้วก็มีความ realistic ที่แบบว่าเรื่องมันสามารถเกิดขึ้นจริงได้ในชีวิตจริงๆอะไรอย่างเงี้ยครับ เพราะว่าทุกคนน่าจะเคยผ่านการฝึกงานมาเนอะแล้วก็นึกถึงตอนที่เราฝึกงาน คืออย่างออฟเนี่ยฝึกนิเทศใช่เรียนนิเทศใช่ไหมคะการฝึกงานของออฟก็คือต้องไปฝึก production house อยู่แล้ว ที่ก็จะไปเจอนู่นเจอนี่คำศัพท์นู้นคำศัพท์นี้อะไรอย่างเงี้ยทุกคนน่าจะชอบครับ
ใช่ครับ
แต่ส่วนของน้องกันก็คือยังเป็นนักศึกษาอยู่เช่น
ใช่เป็นนักศึกษา
อะไรก็เอาเขาไม่ลง
เออ คือเขาคงความเป็นนักศึกษาความเป็นเด็กอยู่ตลอด
จริง
พี่ออฟ
ได้ยังไงอ่ะ
เออหนังเรื่องเนาะ
นี่ยังไม่ได้แล้วเลยอ่ะ
เออได้
ได้อยู่ได้ไหมคะ
ได้
จริง
น้องกันได้ไหม
ทำไมจะ
ได้ได้ได้
จริง
เออได้สิ
หาหมอเยอะสิหาหมอเยอะ
เออเคล็ดลับหรือ
เออ
trick มีไหมจ้าบอกหน่อย
ครับ
เคล็ดลับหรือ trick มีไหม
ถ้าตอบออกสื่อก็จะบอกว่านอนเยอะๆ ทาครีมครับ
ดื่มน้ำ
ใช่ดื่มน้ำเยอะๆหาหมอหาหมอหาหมอ
ถ้าไม่ออกสื่อ
ไปชงไปฉีดซะไอ้หนู
เคล็ดลับความงาม
ใช่
เออแต่ของพี่กันก็คือแบบเดียวกันไหม trick หน่อยลูกมี
หรอที่จริง
เวอร์วัง
ไม่รู้ว่าเราก็พยายามแบบว่าดูแลตัวเองให้ดีที่สุดนะครับทุกทางที่แบบสามารถทำได้เนี้ยแต่เอาจริงๆแล้วกันเป็นคนนิสัยด้วยแหละเป็นคนที่แบบไม่ยอมโตอ่ะพอมันไม่ยอมโตมันก็เลยจะดูเด็กตลอดเวลาอืม
ดูเด็กตลอดเวลา
ใช่ชอบไปเรียกคนอื่นเขาว่าพี่
ใช่น้อง
ไม่ชอบให้ใครเรียกพี่ครับ
น้องใหม่เข้ามาอายุ 21
น้องใหม่ GMMTV เข้ามาเนี่ยกันเรียกพี่หมดเลย
แล้วเขาก็จะคิดว่าไอ้การเป็นน้องจริง
อืม
เออเนาะ
ๆ งง
ได้อยู่
งง
ได้คือคนเล็กของเจเต็มตลอดกาล
ใช่
เออ ตลอดไปผมว่า
จริงๆแล้วคือซีรีส์เรื่องนี้นี่คือ plan เป็นยังไงคะเพราะว่าปีนี้เรารอซีรีส์ Cooking Crush อยู่
Cooking Crush ใช่ครับสำหรับ Cooking Crush ก็สิ้นปีนี้เนาะ
ครับ ที่ ใช่ครับแล้วก็The Trainee เนี่ยก็เป็นแผนของปีหน้าครับ
แต่ว่าก็คือ The Trainee ก็คือยังไม่ได้แบบมี ที่จะทำอะไรหรือว่ายังไง
ตอนนี้ถ่ายแล้วครับถ่ายแล้ว 2คิวก็น่าจะที่จริงไม่ห่างกันมากแต่ว่าอยู่ในปีหน้าอะไรเงี้ยครับใช่ก็จะได้เห็น
ถ่ายแล้วด้วย ปีนี้แบบโตในกองเวอร์ถ่ายตลอดเลย
ไม่ค่อยได้ออกมาเจอ
ใช่ไม่เจอโลกเลยครับเวลาเจออย่างเงี้ยก็จะพูดเยอะนิดนึง นิดนึงช่วยหน่อย
เออเบมงเบบีก็คิดถึงกันแย่สิใช่ไหมอย่างนี้เออ
จริงๆจริงๆเราไม่ได้ออกมาเจอน้องๆเขาเลยครับในปีนี้เราออกอีเวนต์แบบนับวันได้เลยว่ากี่วันอะไรเงี้ยแต่ เพื่อที่เราจะได้แบบไปต่อข้างหน้าครับผมว่าการถ่ายทำก็เป็นเรื่องสำคัญเหมือนกันการถ่ายซีรีส์อะไรเงี้ยเราจะได้มีหน้าที่จะ
เออ
on บนแบบทีวีอะไรเงี้ย
เออ
แอบถามก่อนเลย
ครับ
วันเกิดที่ผ่านมาของขวัญ
หนูยังไม่ได้ให้อะไรเลย
จริงเหรอ
จริงยังไม่ได้ให้อะไรเลยแค่ดูรูปเขาก็โหอิ่มเปรมแล้ว
เป็นยังไงคะรูปเซ็กซี่ขนาดนั้น
ไม่ต่างจากปีที่แล้วมากแต่ว่าความเซ็กซี่ก็เหมือนเดิมไงว่าเขาต้องแซ่บต้องเผ็ดต้องร้อนอยู่แล้วเพราะว่าเขาไปทะเล
อืม
อ่าฮะ
แต่ว่าโอเคใช่ไหมคะดูรูปแล้วเป็นยังไงบ้าง
โอเคไหม
ก็ดีครับเราเห็นทุกปีอยู่แล้วเราก็ไปกดไลค์ด้วยไงก็แบบเอ้ยรูปนี้มันได้ว่ะอะไรอย่างเงี้ย
เออใช่พี่ออฟก็ไปกด เออความเซ็กซี่ของพี่กันให้กี่คะแนนจ๊ะเต็มเท่าไหร่ดี
เต็ม10
เต็ม10
10พอปะ
10 10 10
10 10 10ปะ
อ่ะ
ให้แบบเยอะๆเฮ้ยใครเดินจากข้างหลังหรือเปล่าครับเมื่อกี้ ไม่มีเนาะ
ไม่มีไม่มี
โอเคโอเค
ครับ
เออ
น้องการคือรูปที่ลงนี่คือต้องขอพูหรืออะไรยังไงไหม
ครับ
โอ้
ไม่
ยเอาอะไรไปขอ
เราเอาที่จริงเราก็เลือกที่เราชอบด้วยแล้วก็เรารู้สึกว่าเออเราก็ไปทะเลอะไรเงี้ยแล้วก็ช่วงวันเกิดเราด้วยเราก็เลยอยากแบบว่ามีรูปที่เราก็เตรียมชุดไปแล้วอะไรเงี้ยเราก็เลยถ่ายลงอะไรเงี้ย
กดไลค์ไวไหมคะกดไวไหมคะ
กดไหล
ก็
คนไลค์กดเยอะคนกดไลค์เยอะเหมือนกัน
อ่า
อืม
ดีครับก็ดีครับ
แต่ว่าพี่กดไวไหมคะ
อันนี้ไม่รู้ว่าแบบมีกดไปไม่รู้กด
ประมาณนาทีที่17อะครับ
ถึงขั้นจำ
นับเลย
ทำมาเป็นนับนาที
พูดไปงั้นพูดไปงั้น
เออ
จำไม่ได้หรอก
เออ
แต่รูปเขาก็คือเอวเออหุ่นคือมัน
เขามาครบอ่ะเขามาครบแล้วชุดเขาก็เตรียมไว้แล้วอ่ะแล้วแบบเอ้ย
มาครบเนาะ
กางเกงก็เตรียมไว้แล้วอ่ะอะไรอย่างเงี้ยเอ้ยไม่ดีเลยว่ะ
แล้วของเราล่ะปากปีของเราล่ะของเราล่ะ
พูดจะ ครับ
ของเราล่ะถ้ามีแบบว่าเออจะ สักหน่อยไหม
หนูเหรอให้หนูไปถอดเหรอโอ้ตาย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 
อ๋อ ทำไมอ่ะ
ไม่ดี
ไม่แน่ปีหน้าไงเออ
ยังไงล่ะเขา spoil มาแล้วด้วย
รอดูรอดู
เออ
ไป ก็ไปถ่ายรูปเสร็จแล้วก็กลับ
<laughs>
ถ่ายรูปเสร็จแล้วก็กลับ
ไม่ไม่ ไม่ใช่ว่าปีหน้าเพราะของคุณมาเป็นแพ็คนะ
อืม
รอดูแล้วกันครับ
มันจะเสี่ยวเกินไหมอ่ะ
โอ๊ยแกอย่าไปพูดอย่างนั้นเดี๋ยวคนอื่นเขาคาดหวังไม่เอาไม่เอาไม่เอา น่าเกลียดกัน น่าเกลียดเดี๋ยวไม่เอา
น้องกันต้องเตรียมชุดให้ไหมคะ
ต้องเตรียมไหม
อะไรนะ
ต้องเตรียมชุดให้ไหม
ที่จริงถ้าสมมติขนาดนั้นเขาก็ไม่ต้องใส่ชุดแล้วมั้งเออ
แต่ผมมาเป็นโรคอย่างหนึ่งผมไม่ชอบให้หัวนมออกสื่ออะ
เออแล้วก็เอาอีโมจิไงอีโมจิแปะ
เดี๋ยวถ้ามีจริงๆเดี๋ยวจะแปะอีโมครับ
ไม่แต่ของเขาก็ได้อยู่นะตรงนั้นน่ะ
ของเขามันน่ารักไงเขาเน้นน่ารักมันได้ไงหนูไปแห้งอย่างนั้นหนูดูเป็นคนกระหล่องกล่องอ่ะ
น่ารักเนาะ
อืม
มันไม่ได้
เออต้องฟิตซีมีเวลาปีหน้านู่น
เท่าไหร่นะ3-4 เดือน
3 เดือน
รอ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 ทุกคนปีหน้า33แล้วหวังว่าจะทำให้ได้สักที
ต้องขอ
ครับ
trick หรืออะไรกับเขามาหน่อยไหม
ขอเงินดีกว่าครับอย่าขอ trick เลย จะมาขออะไรล่ะ trick
ขอเงินไปทำไม
ขอเงินไปจ้างเทรนเนอร์ไงครับอ่าฮะ
อ๋ อ พี่การ support หน่อยไหมล่ะ
อะไรนะครับ
support หน่อยไหมล่ะ
ที่จริงเขาฟิตเนสบ่อยมากเขาก็ไปเข้าฟิตเนสบ่อยก็เขาก็จะเห็นว่าไม่แน่รู้ได้ไงว่าผอมๆแบบนี้เขาอาจจะแบบว่ามีหรือเปล่า
หยุด
เราก็ไม่เคยเห็นขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ย
หยุด
เออ
เอออยากเห็นเลยเนี่ย
เนาะ
spoil หน่อยสิ
ขาว
<laughs>
การที่อยากพี่อยากรู้พอยไปลึกอีกได้ไหมว่า ขาวๆคืออะไรตรงไหน ยังไง
ๆมันสว่างไงมันขาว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 ๆ
ใช่ไหม
ผิว
ใช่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 
ผิวผิวผิวขาวผิวเขาดี
ใช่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 
<laughs> เออตลกอ่ะ
แก คนอื่นเขาเบื่อกันหมดแล้วเนี่ยพวกแกสนุกอะไร
ทำเองเจอครั้งแรกที่แบบ
<laughs>
แอมค่ะแอม
ครับ
แฟชั่นวันนี้นิดนึง
อ่าจ้า
เป็นยังไงบ้างคะวันนี้
สำหรับวันนี้เหรอครับ
อ๋อ โอเคอาจ้า
ใส่ไหม
ไม่
<laughs>
อ่ะ
ขอโทษขอโทษ
เป็นยังไงแฟชั่นคุณวันนี้อ่ะ
ครับก็อยากแต่งแบบวินเทจนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยก็เลย ตัดเองเลย
อ๋อ
อืมอืมไม่ใช่แบบไปย่างเย็บจักรเองนะครับไปหาร้านแล้วก็อยากได้อะไรแบบนี้
อืม
ใช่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 
อ่าเรฟเองอ่าเรฟ
เฮ้ยขอโชว์ข้างในหน่อยได้ป่ะข้างในมันรู้สึก
อืม
เขาเก่งนะเนี่ย
อันนี้ไม่กล้าแบบให้คะแนนเองเลยอะน้องกันให้คะแนนนิดนึง
เออ ให้คะแนนหน่อย
รอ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 
ขอบคุณนะขอบคุณนะ
เอาของการล่ะของการ
ครับ ของกัน
อ่ะมาโชว์หน่อยมาโชว์
ของกันก็ไม่มีอะไรเลยที่จริงวันนี้เนี่ยเราเตรียมมา2ชุด
เน้น อ่าฮะ
ก็เป็นชุดถ่ายรูปที่GMMTV ลงรูปหนึ่งใช่ครับแล้วก็เป็นชุดขึ้นอีกชุดหนึ่งที่จริงเราก็เขาเอามาให้2ชุดแหละเราก็เลยเลือกใส่2ชุดเลยอาจจะได้แบบ ใช่ครับประมาณนั้น ใช่อะไรนะครับ ด้านในปลดไปไม่ได้แล้วครับเป็นข้างเนื้อแล้วครับ
มันจะแป๊บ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 อย่างเงี้ย ขาวเหมือนกันครับขาวเหมือนกันขาวเหมือนกันคุณพี่จะเอาอะไรอย่างหนู
เอออ่ะอ่ะให้ฝากแล้วกันอ่ะผลงาน
โอเค
โอเคครับก็ฝากด้วยนะครับสำหรับปีนี้นะครับที่จะได้ดูกันเร็วๆนี้นะครับก็จะเป็น Cooking Class อาหารเป็นยังไงครับหมอนะครับแล้วก็เรื่องของเราสองคนอีกปีหน้านะครับก็เทรนนีนะครับก็ฝากด้วยครับ
ครับผม
โอเคขอบคุณน้อง
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณครับ ตรงไหนต่อพี่ตึง
เดี๋ยวไปเปลี่ยนชุด3ก่อน
insert
อินเสิร์ต